ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากลัวภัยอันเกิดแต่คลื่น เป็นเรื่องของภิกษุใหม่หรือภิกษุที่ตั้งอยู่ในฐานะเหมือนกับภิกษุใหม่ บวชแล้วได้รับ การว่ากล่าวตักเตือน จากครูบาอาจารย์หรือเพื่อนฝูง เขาก็เกลียดหรือกลัวต่อการตักเตือนนั่นแล้วก็สึกออกไปเสีย อย่างนี้เรียกว่ากลัวภัยอันเกิดแต่คลื่น แล้วก็ไม่เดินทางต่อไป